สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤภร หุ้มแพร และนางสาวปิยะธิดา อำนวยพรค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำการคำนวณหาค่าเฉลี่ยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ โดยการที่เรานะคะสร้างแบบสอบถามความพึงพอใจก่อนนะคะ โดยเรานะคะจะสร้างแบบสอบถามนะคะสองตอนค่ะ ในตอนที่หนึ่งนะคะ จะมีเพศอายุและระดับชั้นที่กำลังศึกษาอยู่นะคะ และในส่วนตอนที่สองนะคะ ก็คือการประเมินความพึงพอใจค่ะ โดย ห้า นะคะ หมายถึงมากที่สุด สี่ หมายถึงมาก สาม หมายถึงปานกลาง สอง หมายถึงน้อย และ หนึ่ง หมายถึงน้อยที่สุดค่ะ โดยเราได้จัดทำการลงรหัสนะคะ โดยสร้างตารางดังนี้ค่ะ สีเหลืองนะคะ และนำข้อมูลที่กลุ่มตัวอย่างนะคะ ได้กรอกมาทั้งหมดนะคะ มาใส่ในช่องค่ะจำนวน ห้าสิบ คนนะคะ เมื่อเรากรอกเสร็จนะคะ เราจึงทำการแทนค่าค่ะ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ หากเราต้องการหาค่าเฉลี่ยในตอนที่หนึ่งนะคะ ว่ามีเพศชายกี่คน เพศหญิงกี่คน เราจะทำโดยดังนี้ค่ะ โดยที่ให้เรานะคะคลิกช่องว่างตรงนี้ค่ะ และไปที่แทรกนะคะ กดปุ่มค่ะ ปุ่มปุ่มนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการลากลงมาเลยค่ะ ก็จะได้ค่าจะได้ดังนี้นะคะ และเราให้เรากดนะคะ แผนงานที่มีอยู่นะคะ ที่เราคลิกตอนแรกค่ะ กดตกลง แล้วเราก็ลากเซ็กนะคะ ลงไปที่ป้ายชื่อแถวนะคะ หนึ่งอัน แล้วก็ ลากลงมาสองอันค่ะ ก็จะขึ้นมาดังนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนป้ายชื่อแถวว่าเพศค่ะ และให้เปลี่ยนป้ายตรงนี้นะคะว่าจำนวนค่ะ และตรงนี้เปลี่ยนว่าร้อยละค่ะ ให้เราคลิกขวาและดูว่าสรุปค่านะคะ คือนับจำนวนหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ให้กดติ๊กตรงนี้ค่ะ และส่วนร้อยละนะคะ หากเราต้องการหาค่าร้อยละนะคะ ให้คลิกขวานะคะ แล้วเลือกแสดงค่าเป็นค่ะ แล้วก็เลือกเปอร์เซ็นต์ของผลรวมทั้งหมดนะคะ ก็จะขึ้นดังนี้ค่ะ แล้วเราก็จะรู้ได้ว่าเพศชายนะคะ ที่กรอกรหัสนะคะ มีจำนวน สิบห้า คน เพศหญิง สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละนะคะ เพศชาย สามสิบ เพศหญิง เจ็ดสิบ ค่ะ และเรามาทำอันที่สองค่ะ คืออายุนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เราคลิกที่ช่องว่างอันใดอันหนึ่ง กดแทรก แล้วก็กดตามนี้ค่ะ ลากตั้งแต่ต้นลงมานะคะ กดตกลงค่ะ ลากนะคะ ก็จะได้ดังนี้ แล้วก็เป็นอายุค่ะ ก็จำนวนร้อยละค่ะ ให้เราทำการเหมือนเดิมนะคะ และช่องสุดท้ายในตอนที่หนึ่งค่ะ ก็คือระดับการศึกษา ลากลงมาเลยค่ะ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ว่าระดับชั้นนะคะ จำนวน และตรงนี้คือร้อยละค่ะ โดยทำการคลิกขวาเลยค่ะ ให้เลือกดังนี้นะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าระดับปวชนะคะ มีจำนวน สิบเจ็ด คน ปวส สามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละนะคะ สามสิบสี่ แล้วก็ หกสิบหก ค่ะ แล้วเราต้องการทราบค่าเฉลี่ยของแบบประเมินความพึงพอใจในตอนที่สองนะคะ ในช่วงนี้เราอยากทราบว่าทำยังไง หาค่ายังไง เรามาดูกันเลยค่ะ โดยไปที่หน้าที่เราลงรหัสไว้นะคะ ให้เราทำการ ให้เราทำการเลือกตรงนี้นะคะ คือตัวแปรที่หนึ่งก็คือหมายถึงข้อนี้นะคะ ให้เราทำการลากลงมาค่ะ ลากตั้งแต่ อี สอง นะคะ ลงมา ยันสุดเลยค่ะ ยันสุดคนสุดท้ายค่ะ แล้วไปที่สูตรนะคะ กดค่าเฉลี่ยค่ะ ก็จะได้ผลดังนี้ค่ะ ค่าเฉลี่ยของข้อ ที หนึ่ง นะคะ ตัวแปรที่หนึ่งหรือข้อนี้นะคะ จะได้ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าสอง ค่ะ เราก็ทำทุกตารางเลยค่ะ โดยลากลากขวาไปเลยค่ะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ และเราต้องการหาค่าเฉลี่ยทั้งหมดของแบบสอบถามตรงนี้นะคะ เราก็ทำการคลุมดำนะคะ ลากไปเลยค่ะ คลุมดำ แล้วเราก็กดที่ค่าเฉลี่ยค่ะ ก็จะขึ้นนะคะว่าความพึงพอใจทั้งหมด ค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่ง นะคะ และเราจะมาหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกันนะคะ โดยที่เราไปที่ผลรวมอัตโนมัตินะคะ กดฟังก์ชันเพิ่มเติมค่ะ แล้วเราเลือก เอส ที ดี อี วี นะคะ กดตกลงค่ะ ให้เราลากนะคะ ตั้งแต่ตรง ตั้งแต่ E อี สอง นะคะ ยันสุดท้ายค่ะ ลากลงไปเลยค่ะ พอลากเสร็จนะคะ ให้เรากดตกลงค่ะ ก็จะขึ้นค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อนั้นนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ให้เราลากขวา ก็จะขึ้นตามนี้นะคะ ค่าส่วนเบี่ยงเบนของทุกข้อค่ะ แล้วเราเห็นว่ามันมีจุดทศนิยม สาม จุดนะคะ หากเราต้องการแค่สองนะคะ ให้กดหน้าแรกนะคะ แล้วกดตรงนี้ค่ะ ก็คือลดตำแหน่งทศนิยมค่ะ กด กดให้เหลือสองก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราอยากรู้ว่าค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานทั้งหมดของตอนที่สองนะคะ มีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะคะ ให้เราคลุมดำเหมือนเดิมค่ะ แล้วไปที่สูตร และเลือกค่าเฉลี่ยค่ะ สองค่านี้ก็คือค่าเฉลี่ยของวิจัยของเรานะคะ ว่าวิจัยของเรานะคะอยู่ในมาตรฐานไหนนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือการคำนวณค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าเฉลี่ยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ